เธออ่านหนังสืออยู่ตลอดเลยนะ Oogami-san เอ๊ะ หรือจ๊ะ อ่านเรื่องอะไรอยู่งั้นเหรอ เออ ก็นะ โธ่ ขอดูบ้างสิ ไม่มีอะไรหรอกน่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ แล้วมันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีล่ะ เอ๋ โธ่ ถามอย่างนั้นมันแรงไปนะ แต่ว่า Oogami-san อยู่คนเดียวตลอดเลยนี่นา ฉันก็เลยเป็นห่วงเธอนะ ฟิว อ่านหนังสือในห้องก็เป็นอะไรที่เสี่ยงจริงๆนั่นแหละ ถ้าพวกเขารู้ว่าฉันอ่านเรื่องแบบนี้ ฉันคงต้องได้ฆ่าตัวตายแหงๆเลย ว่ามันจะทำงานยังไงนะ มันจะแข็งตัวตอนปวดฉี่งั้นเหรอ มันจะเจ็บไหมนะตอนใส่มันเข้าไป บางทีผู้หญิงก็ต้องรู้ให้มากกว่านี้ แต่ว่าเราดันไม่มีเพื่อนที่เป็นผู้หญิง ถ้าฉันเป็นเพื่อนกับใครสักคนหนึ่ง ฉันคงได้มีการสนทนากับพวกเขาแบบแปลกๆแน่ๆ พวกเรากำลังฉายหนังเก่าในโรงเรียนอยู่นะตอนนี้ นั่นสิ ฉันชอบนะ เออินเพนิสน่ะ เพนิสของผู้ชายน่ะเหรอ ออกไปเลยยัยโรคจิต ฉันต้องเผลอหลุดปากไปแน่ๆ ฉันมีเป้าหมายในใจตั้งแต่ที่ฉันได้เข้าเรียนโรงเรียนม.ปลาย แต่ขนาดเพื่อนฉันยังหาไม่ได้ แล้วไปแล้วไปนับประสาอะไรกับแฟนล่ะ นี่เธอต้องการนี่หรือเปล่า อ่า ค่ะ ไม่เอาเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ฉันจะใช้มันค่ะ ยากิมุนะคุงสินะ เพื่อนร่วมชั้นของเราเอง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มองแบบใกล้ชิด แต่ดูๆเขาก็หล่อจริงๆนะ เขาคงต้องเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆแน่เลย แล้วก็เดี๋ยวนะสิ นี่พวกเราเหมือนกันงั้นเหรอ พอมาคิดดูเราก็ไม่เคยเห็นเขาสุงสิงอยู่กับใครเลย แต่ว่าแย่จังแฮะที่เขาดูออกจะหล่อขนาดนั้น เวลาฉันลำบากแม่ฉันก็จะจัดการให้ฉันเองแหละ น้อยไอ้บ้า ผู้ชายนี่สามารถพูดตรงไปตรงมาแบบนี้ได้เลยสินะ แล้วเขาล่ะจะทำแบบพวกผู้ชายไหมนะ แต่ว่าจะใช่งั้นเหรอ แบบว่ายังมีผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นผู้ชายได้อยู่นะ แต่ว่าเสียงของเขาก็ต่ำอยู่แฮะ มันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ผู้ชายแก่และหนุ่มฮอตมีสิ่งเดียวกันกับตัวเขา เอ๊ะ เราคิดอะไรอยู่เนี่ย เพราะงั้นถ้าเป็นหนุ่มหล่อไอ้นั่นของเขาต้องโคตรดีสุดๆแน่เลย นี่ ยากิ นี่ไอ้บ้าฉันมองไม่เห็นกางเกงในของอุซากิกันพอดีสิวะ เอ๊ ไอ้โรคจิต ไม่ไม่ไม่ใช่นะ ผมก็แค่ เอ่อ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย อะไรล่ะนั่น กลับมาแล้วค่ะ กลับมาเร็วอีกแล้วนะ แล้วเพื่อนในชมรมล่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่ งั้นเหรอ แต่จำไว้นะ ลูกน่ะคืออนาคตของบ้าน ฉันรู้แล้วบางทีฉันไม่ต้องการเพื่อนหรือแฟนหรอก ไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเหมือนตอนม.ต้นแล้ว ทุกคนบนโลกนี้ต่างมีความคิดที่ผิดพลาดอย่างสองอย่าง แต่ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ต้องทนทรมานแบบนี้ด้วย หรือว่าจะบ้าอะไรสักอย่าง จริงสิ ฉันลืมขอบคุณยากิคุงไปเลยแฮะ พรุ่งนี้ที่โรงเรียนฉันต้องบอกเขาให้ได้ เอานี่ ฉันซักให้แล้วนะ ขอบคุณมากนะ เรื่องขอบคุณน่ะ ลืมไปซะ ชดใช้มันด้วยร่างกายของเธอซะ เอ๊ะ คงไม่มีใครอยากแตะไอ้นั่นหรอกมั้ง ปะ ปะ ก็จริงนั่นแหละ ในทางกลับกัน เธอจะทำอะไรกับร่างกายของฉันเลยก็ได้ อ้าย ค่ะ คิดไปเอง โถ่เอ้ย ต้องไม่ใช่แค่เราสิที่เป็นแบบนี้ อย่างเราน่ะ มีเพื่อนไม่ได้หรอก โฮมรูมวันนี้เราจะทำความสะอาดสนามหญ้ากัน จับกลุ่มห้าคนนะ เอ๊ะ Oogami-san อยู่ด้วยกันไหมจ๊ะ เออ ไม่ต้องหรอก ยังมีห้องเก็บของอยู่ห้าคนมันเยอะไปสำหรับห้องเก็บของ พวกเธอสองคนไปทำตรงนั้นเถอะ ฉันไม่รู้จะชวนคุยเรื่องอะไรดีนะ นี่มันไม่ใช่แค่ฝันซะแล้ว เออ นายชอบกินอะไรงั้นเหรอ ผักกาดดอง ผักกาดดองสินะ เยี่ยมไปเลย <laughs> ฉันไปต่อไม่ได้แล้ว เธอล่ะ Oogami-san ฉันเหรอ เออ มัตสึทาเกะ หอยแมงภู่ แล้วก็ลูกอัณฑะ ไม่นะ เขาคงจะรู้แล้วสินะว่าฉันเป็นคนโรคจิตขนาดนี้น่ะ อะ เป็นอะไรเหรอ ผมทำส่วนของผมเสร็จแล้ว เพราะงั้นก็เลยรอเธอไง โอ้ย ช่วยฉันออกไปที่จากที่นี่ที ทำไมเขาถึงยังไม่มาอีกนะ เอ๊ะ อย่าไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมคะ มันเหมือนว่าคุณกำลังอ่านใจฉันอยู่ ทำไมล่ะ เธอไม่ชอบเวลาถูกอ่านใจงั้นเหรอ แน่นอนค่ะ ไม่ชอบอยู่แล้ว ฉันอยากจะได้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่ว่าดันมีแต่ความคิดแปลกๆอยู่ในหัวฉันตลอด และถ้าหากมีคนรู้ล่ะก็ พวกเขาจะจ้องมองฉันด้วยสายตาที่ดูน่ากลัว เธอทำให้ฉันประหลาดใจนะ ยากิคุง เธอเพียบพร้อมและเธอยังดูดีแม้อยู่คนเดียว เพราะงั้นเธอไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของฉันหรอกนะคะ นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดซะอีก ระวังนะ ตุบ นี่นาย อย่ามาแตะตัวผมนะ ผมขอไปห้องพยาบาลก่อนนะ อย่างที่คิด ไม่มีใครอยากให้ฉันแตะตัวหรอกนะ ไม่อยากคิดเลยว่าเขาใส่อะไรบางอย่างไว้ในตัวของเขา ไม่สิ ที่เราไม่มีเพื่อนเลยก็เพราะว่าเราพยายามวิ่งหนีอยู่ตั้งหาก เมื่อเราพบกับอุปสรรค เราก็วิ่งหนีออกจากความจริงตลอด ฉันต้องพูดออกไปตอนนี้เลย ยากิคุง ชะ ชะ ฉันขอโทษนะ และนี่คือเรื่องเมื่อวานนะ ขะ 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 ขอ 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 ขอดูหน่อยได้หรือเปล่า เอ๊ะ คือ คือ คือว่าไม่ใช่นะคะ คือว่า เออ ขอโทษที่เกิดมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสิ อืม ตั้งหากที่ควรขอโทษ ผมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ผมน่ะมีสภาพร่างกายที่หายาก แต่ว่าผมว่าจะบอกกับเธอ ทุกคนจะเผยความลับออกมาเมื่อพวกเขาแตะตัวผม ไม่ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ ผมได้ก่อปัญหาไว้มากมายก่อนหน้านี้ คนอื่นๆก็เริ่มกลัวผม ดังนั้นผมจึงหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมกับคนในโรงเรียนให้มากที่สุด จนตอนนี้ก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะงั้นเธอเลยพูดว่าอย่ามาแตะตัวผม งั้นสินะคะ ใช่ ผมทำให้เข้าใจผิดเป็นความผิดของผมเอง งั้นเองเหรอคะ ไม่นะ คือที่ฉันพูดไปตอนนั้น ไม่เป็นไรหรอก ตั้งแต่เด็กๆผมก็คิดไว้ว่าทั้งชายและหญิงก็ต่างมีความคิดแบบนั้นเหมือนกัน ผมขอโทษนะ งั้นไปละ ยากิคุง เอ้ย ผู้หญิงทุกคนไม่สนใจฉันเลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเว้ย แกจะรับผิดชอบไงฮะ ฉันน่ะ ฉัน ฉันแอบชอบอุซากิตั้งแต่สมัยประถมแล้วนะเว้ย หืม ว้าย อย่าบอกใครนะเว้ย อย่าบอกเด็ดขาดเลย อินุอิ นายพูดจริงงั้นเหรอ ฉันน่ะ ฉันน่ะ ไม่รังเกียจหรอกนะ ว่าไงนะ เรื่องจริงหรือเนี่ย ค่ะ ครั้งหน้า ไม่รู้แล้วนะ ว่าจะเมื่อไหร่ เขาคงเกลียดผมแน่เลย ไม่หรอกค่ะ เนี่ยมันสุดยอดไปเลยนะคะ คุณทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันนะ มีไม่กี่คนหรอกที่ทำแบบนี้ได้หรอกค่ะ บางทีร่างกายของนายก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้เหมือนกัน เพราะงั้นผมไม่ต้องวิ่งหนีแล้วสินะ ค่ะ แล้วก็มันยากจริงๆ สำหรับการที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยนะคะ ฉันเองก็ พูดเรื่องตัวเองกับคนอื่นไม่ได้เหมือนกันค่ะ ฉันเองก็ไม่มีเพื่อน นั่นสิ บางทีเธออาจจะพูดถูก ค่ะ ขอดูไอ้นั่นได้หรือเปล่า ได้สิ ถ้าเธออยากดู ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ดีกว่า ในเดือนมิถุนาฉันก็ได้มีเพื่อนคนแรกในโรงเรียนม.ปลายสักที เออก็จบสักทีนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมเรียกชื่อไอ้ไอ้ผู้ชายว่ายากิ ก็เพราะว่ามันพูดง่ายนะครับทุกคน แล้วก็อันไหนที่พูดตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าพูดง่ายผมก็จะพูดนะ